คุณรินสงสัยว่ามีคนในบอร์ดบริหารเป็นสายให้คุณจารึกเหรอคะ
ใช่ แล้วเราก็ต้องรีบตามตัวคนนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายไปมากกว่านี้
แต่ผมว่าไม่น่าใช่อาเล็กกับหมุดนะครับเพราะหมุด ก็โดนเล่นข่าวอยู่เหมือนกัน
งั้นคนที่น่าสงสัยตอนนี้ก็มีคุณมานิตคุณอาราดา คุณธนกร คุณพศินแล้วก็คุณศรีน้ำ
อานิตเองเนี่ยก็ขัดกับพี่ใหญ่อยู่หลายครั้งเรื่องการบริหารสยามรพี เพราะเขาก็ถือว่าเขาก็เป็นผู้ก่อตั้งสยามรพีมา แต่หลายครั้งที่ไม่มีใครฟังเขา
อวดดิ
คุณอา
ก็เป็นไปได้ว่า เขาอาจจะหันไปร่วมมือกับคุณจารึกเพื่อที่จะดันตัวเองขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของสยามรพี
หรือไม่ก็ปูทางไว้ให้ลูกเขาอย่างอาดาหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่มีทางเอาลูกตัวเองขึ้นหรอก แล้วล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งทะเลาะกันเรื่องที่ดาฟังคุณพจน์มากกว่า
นั้นผมขอโทษกับพ่อ
อ้าวคุณ คุณคะ
ไปเลย ถ้าเชื่อผัวมากก็พ่อก็ไป ออกไป
พ่อตากับลูกเขย classic case นะคะ
คนที่ลำบากใจที่สุดก็คือคนกลางอย่างดานะคะ เพราะฉะนั้นก็ มีเหตุผลที่ ดาเนี่ยจะไปร่วมมือกับคุณจารึกเพื่อที่จะเอาชนะพ่อ
แล้วว่ากรล่ะครับ
คนนี้ก็น่ากลัวนะ หลายครั้งเลยที่แม่เดาไม่ออกเลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ส่วนน้ำ เป็นมือขวาของพี่ใหญ่มานาน ใครๆก็รู้ว่าน้ำเก่ง แล้วก็ควรจะได้รับการยอมรับมากกว่านี้ แม้แต่เรายังรู้สึกเลย และเจ้าตัวก็จะไม่รู้สึกหรอก
ส่วนคุณพศิน เราก็รู้กันดีว่าเขามาแต่งงานกับคุณเล็กเพื่ออะไร
งั้นทั้งห้าคน ก็สามารถเป็นสายคุณจารึกได้ทั้งนั้น
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย